สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ English Online by ครูบลูค่ะ ในคลิปการเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นคลิปแรกของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 Unit 1 Happy New Year จากชื่อหน่วยการเรียนรู้ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมผ่านเทศกาลปีใหม่ในแต่ละประเทศ เข้าใจถึงความหลากหลายทางประเพณีและสิ่งที่สืบทอดปฏิบัติมาเป็นเวลาอันยาวนานของแต่ละชนชาติ นักเรียนสามารถเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างปีใหม่ของประเทศไทยและจีนได้ สามารถถามและให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในเทศกาลดังกล่าว เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างเหมาะสมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนรู้จักคำศัพท์ ข้อความประโยคที่เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ในวันปีใหม่ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียง สะกดคำศัพท์ และบอกความหมายของคำศัพท์และประโยคได้ นักเรียนสามารถบอกกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่ในแต่ละประเทศได้ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีความใฝ่รู้โดยหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆได้ จากภาพทั้งสองภาพนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ด้านซ้ายมือเป็นภาพหญิงไทยในชุดไทยกำลังสรงน้ำพระ และภาพฝูงชนที่กำลังเล่นสาดน้ำกันอยู่ นักเรียนคงเดาไม่ยากนะคะว่าทั้งสองภาพนี้มีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลใด แน่นอนค่ะ ทั้งสองภาพนี้คือภาพของวันปีใหม่ไทยหรือที่เราเรียกว่าเทศกาลสงกรานต์นะคะ ในภาษาอังกฤษนักเรียนสามารถพูดได้ว่า Thai New Year Thai New Year หรือสงกรานต์ Festival สงกรานต์ Festival แล้วทั้งสองภาพนี้ล่ะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง ภาพด้านซ้ายมือคือภาพการเชิดสิงโต ส่วนด้านขวามือนั้นคือภาพโคมไฟกระดาษที่ประดับด้วยไฟอันสวยงามนะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าทั้งสองภาพนี้เป็นภาพของเทศกาลใด ทั้งสองภาพนี้เป็นภาพของปีใหม่จีนหรือที่เรารู้จักว่าเป็นวันตรุษจีนไงคะ ในภาษาอังกฤษสามารถพูดได้ว่า Chinese New Year Chinese New Year ขอให้นักเรียนฝึกพูดประโยคตามครูนะคะ Do you celebrate Thai New Year? Do you celebrate Thai New Year? คุณเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยไหม ถ้านักเรียนเฉลิมฉลอง ให้ตอบว่า Yes, I do. Yes, I do. ถ้าไม่ได้เฉลิมฉลองให้พูดว่า No, I don't. No, I don't. Do you celebrate Chinese New Year? Do you celebrate Chinese New Year? คุณได้เฉลิมฉลองวันปีใหม่จีนไหม ถ้าใช่ตอบว่า Yes, I do. Yes, I do. ถ้าไม่ได้เฉลิมฉลองให้ตอบว่า No, I don't. No, I don't. ถ้านักเรียนเฉลิมฉลอง ให้พูดต่อว่า How do you celebrate it? How do you celebrate it? คุณเฉลิมฉลองอย่างไร ต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการเฉลิมฉลองวันปีใหม่ทั้งของไทยและของจีน ขอให้นักเรียนศึกษาและออกเสียงตามนะคะ We spend time with relatives. We spend time with relatives. พวกเราใช้เวลากับญาติพี่น้อง We clean the house. We clean the house. พวกเราทำความสะอาดบ้าน We have a water fight. We have a water fight. พวกเราเล่นสาดน้ำกัน We gave food to monks. We gave food to monks. พวกเราถวายอาหารแด่พระสงฆ์ หรือพวกเราใส่บาตรค่ะ We set off firecrackers. We set off firecrackers. พวกเราจุดประทัด We watch the lion dance. We watch the lion dance. พวกเราดูเชิดสิงโต ถ้าเป็นการเชิดมังกร ให้นักเรียนพูดว่า We watch the dragon dance. We watch the dragon dance.
We set animals free. We set animals free. พวกเราปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ หมายถึงการปล่อยนกปล่อยปลานั่นเองนะคะ We eat lots of food. We eat lots of food. พวกเรากินอาหารมากมาย We get money in red envelopes. We get money in red envelopes. พวกเราได้รับเงินในซองจดหมายสีแดง หรือที่เรารู้จักว่าซองอั่งเปานั่นเองค่ะ We pay respect to older relatives. We pay respect to older relatives. พวกเราเคารพกราบไหว้ญาติผู้ใหญ่ ในที่นี้หมายถึงการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาว่าเราจะสามารถฉลองวันปีใหม่ไทยได้อย่างไรบ้างนะคะ จากประโยคที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นี้ ให้นักเรียนออกเสียงตามและช่วยกันตอบนะคะ How do you celebrate Thai New Year? How do you celebrate Thai New Year? We set animals free. We give food to monks. We pay respect to older relatives. We have a water fight. We spend time with relatives. We eat lots of food. ต่อไปให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าเราสามารถเฉลิมฉลองวันปีใหม่จีนได้อย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบและออกเสียงประโยคตามครูนะคะ How do you celebrate Chinese New Year? We clean the house. We set off firecrackers. We get money in red envelopes. We watch the lion dance. We spend time with relatives. We eat lots of food.
ต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนแยกแยะว่ากิจกรรมใดที่เราปฏิบัติกันในวันปีใหม่ไทย สิ่งใดที่เราปฏิบัติกันในปีใหม่จีน และสิ่งใดที่เหมือนกันทั้งปีใหม่ไทยและปีใหม่จีนนะคะ ให้นักเรียนแยกแยะดังนี้นะคะ Thai New Year. We set animals free. พวกเราปล่อยนกปล่อยปลา We give food to monks. พวกเราถวายอาหารแด่พระสงฆ์ We pay respect to older relatives. พวกเรารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ We have a water fight. พวกเราเล่นสาดน้ำกัน สำหรับสิ่งที่เราจะปฏิบัติกันในวันปีใหม่จีนนะคะ มีดังนี้นะคะ Chinese New Year. We clean the house. พวกเราทำความสะอาดบ้าน สำหรับธรรมเนียมของชาวจีนนะคะ จะต้องทำความสะอาดบ้านก่อนถึงวันตรุษจีน เพื่อเตรียมต้อนรับสิ่งดีๆเข้าสู่บ้านนะคะ We set off firecrackers. พวกเราจุดประทัด การจุดประทัดเนี่ย หมายถึงการขับไล่วิญญาณหรือสิ่งชั่วร้าย ให้หมดให้พ้นไปจากบ้านและครอบครัวนะคะ We get money in red envelopes. พวกเราได้รับเงินในซองจดหมายสีแดง หรือซองอั่งเปานั่นเองค่ะ We watch the lion dance. พวกเราดูเชิดสิงโต การดูเชิดสิงโตนะคะถือเป็นการนำสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลมาสู่ครอบครัวค่ะ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติเหมือนกัน ทั้งวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมจีนในวันปีใหม่นะคะ Both Thai and Chinese New Year. We spend time with relatives. พวกเราใช้เวลากับญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวจีนนะคะ เมื่อถึงเทศกาลปีใหม่ถือเป็นวันสำคัญที่จะได้พบปะเจอหน้าพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันระหว่างญาติพี่น้องค่ะ We eat lots of food. We eat lots of food. พวกเรารับประทานอาหารมากมาย เมื่อมีการรวมญาติกันแน่นอนค่ะว่าต้องมีการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ Vocabulary ต่อไปนี้ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์นะคะ โดยการออกเสียงตามคุณครูนะคะ Spend time ใช้เวลา Relatives ญาติพี่น้อง A water fight เล่นสาดน้ำ Celebrate เฉลิมฉลอง Set animal free ปล่อยสัตว์เป็นอิสระ Pay respect เคารพ Monk พระสงฆ์ Watch มอง ดู Lion dance เชิดสิงโต Envelopes ซองจดหมาย Set off จุด Firecrackers ประทัด Clean ทำความสะอาด เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้นักเรียนหมั่นทบทวนคำศัพท์ หรือเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูซ้ำได้นะคะ ในครั้งหน้าเรายังคงต่อในเรื่องของ Unit ที่ 1 Unit 1 Happy New Year กันอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน Goodbye, see you later.